กล้องหน่อย อ่ะนะถ่ายให้แล้วนะ
มันบ่งามตะถอยถอยถอยออกมา
อันนะ อันนะมองกล้องมอง
วาลีไปไหน อย่าเดินไปไหนนะ
อันน่า
โอ้บรรยากาศด้านในสวนนงนุชค่ะเพื่อนๆ
ว้า
อันนาดูอะไรอันนา
เหมือนอยู่ใน
อะฟอกอันนะ อะฟอกลูก อุ้ยดอกอะไรนี่ ดูปฏิดอกยังนี่
อืม
สวยมาก
ของแท้เลยเนาะ
ของแท้ ดอกไม้สวยค่ะเพื่อนๆ นี่คือด้านในสวนนงนุชนะคะจุด อุ้ย อันนี้ดอกอะไรนี่
สับปะรดสี
โอ้ ดอกสับปะรดสี
ตาดู
ดอกสับปะรดสีค่ะเพื่อนๆ อุ้ยนู่นไงนู่นไงดอกอะไรนั่น
สับปะรดสีเหลือง
ดอกสับปะรดสีหมดเลย
โอ้นั่นน่ะสวนสับปะรด
มา นี่ มาถ่ายไหม ถ่ายรูปไหม สวย สับปะรดสีสวยมากค่ะ นี่ดู เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดู ไป สวยไหมลูก สวยไหม เป็นสับปะรดสี อูด้านในจะเป็นสีเหลือง ไปลูกไป แม่ด้านในสวยสวยแม่ นี่ด้านในสวยมาก ไปเลย สีอะไรแพรมุกนี่
สีเหลือง
สีเหลือง
yellow
yellow โอเค
ไปกันเถอะ
จ๊ะโอ้มีสายลุงด้วยเหรอ ฮะ มีสายลุงด้วยเหรอคะ
เฮ้ยอันนั้นหัวใจ
อันนะหัวใจมาได้ถ่ายให้มา ยืน
มานั่งก็ได้
ได้ถ่ายให้มา เอามองกล้องหน่อยนี่มองมาหาคุณแม่นี่
มองกล้อง
ถ่ายรูปให้สาวน้อยค่ะ หน้า
อันนะ
อันนานี่ โอเค สวยมากเลย เอาลูกมา ออกมาก่อน
อ่ะฟอก
นี่
เอาอีกแล้วเหรอ
อ้าวอันนาดูอัฟฟอกลูก สวยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายให้ชมนะคะ บรรยากาศ
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
อุ้ยอันนาดู
ไม่เอาอีกแล้วเหรอ
อันนาดูถังขยะอัฟฟอกลูก <laughs> ถังขยะน่ารักมากเลยอ่ะเพื่อนๆดู <laughs> ถังขยะกบ หัน
พระเจ้าใส่วรมัน
บ้า โอ้
มุกเพมุกเพมุก
นี่รูปปั้นพระเจ้าชัยวรมันค่ะเพื่อนๆถ่ายแล้ว
อย่าไปไกลนะ ไกลนะ
มา นี่สิถ่ายให้
บ่บ่บ่ บ่บ่แม่นไทยไล่สดเด้
ไม่ใช่ ถ่ายไปด้วย ไลฟ์ไปด้วยอันนี้ไปด้วยนี่กดได้2 อัน
เอาบ่
เออ
ไทยนะ ล้มอีกแล้วเหรอ อุ้ย
อ่ะ 1 2 3 โอเค ถ่ายรูปเก็บให้พ่อบ้านค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆเดิน
นี่ นี่ใช่ไหม
แต่หน้าตาหนูจะพาไปดูอันนั้นน่ะ
อ่ะ เดี๋ยวนะลูก
ควรไปยืนอยู่
1 2 3ว้าวอะไรนี่
โอ้ยสวยจังเลย
อุ้ย นารายณ์บรรทมศิลป์เหรอ
ถ่ายเอาเพื่อนเอานั่งเดี๋ยว
แล้วนั่งก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้
ให้นาตาถ่ายให้ ไปนั่งกับพี่มุกดาไอพี่แพรมุก
เนี่ยค่ะเพื่อนๆดู
หันหน้ามา
มา อ่ะมองกล้องหน่อยค่ะ
มองกล้องด้วย คนยังงง
มองกล้องหน่อยอันนา
มันสวยเลยลูก
นามองมาหาคุณแม่ค่ะ
อันนา อันนา
เอาอีกแล้วเหรอ
ถ่ายเลยถ่ายเลยนี่สี่
จ้า <laughs>
เอาอีกแล้วเหรอ อู้สวยจังเลย
นารายณ์บรรทมศิลป์ค่ะเพื่อนๆ
พูดยังไง
คือนารายณ์บรรทมศิลป์นะคะ บรรยากาศด้านใน บรรยากาศสวยงามนี่คือจุดแรกนะคะที่เขาให้จอดให้เราเข้าไปชมสวนด้านในค่ะเพื่อนๆ
ทำหมดแล้ว
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยนะนี่
อย่าวิ่งอย่าวิ่งมันจะล้มอีก
อย่าวิ่งอย่าวิ่งโอ้บรรยากาศค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆนี่ เป็นน้ำพุมา
ไปเห็นไหม
น้ำพุ
มุกดาแพรมุกไม่ มานี่ก่อน
อันนะ
1 2 3
เอามานั่งมานั่งเร็ว
มาลูกไปถ่ายแล้ว
โอ้ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่านี่
อันนะมาอยู่ตรงกลาง
นี่
ตกน้ำสะเบาะเลย
อ่ะมองกล้อง
มองกล้องด้วยนะ
อันนามองกล้องลูก
อันนามองแม่ มองคุณแม่
อันนามองแม่ ปฏิไทยคอยน้ำถือตะโกดมองลูกของตัวนี้เด้อ
เอาจับลูก
มาให้คุณแม่ถ่ายด้วยหน่อยอย่าเพิ่งให้คุณแม่ถ่ายด้วยหน่อยค่ะ ไม่ถ่ายเลยอ่ะอันนามองกล้อง
หนึ่ง สองอันนามองมาหาพ่อ หนึ่งสอง มอแนมกล่องเลย เอาพี่มุกดามาแล้วนั่นไงให้พี่มุกดาถ่ายด้วย
เออ
ไปสามคนเลย
มาเลยเร็ว
เอาพี่มุกดามา
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
เอาเรียงตามความสูง
เด็กๆก่อนค่ะเพื่อนๆ
แม่มุกดามาอยู่กลาง เรียงตามความสูงนะคะเอามอง
อ้าว one two three อันนานา
มองมองอันนา
นามองกล้อง1 2 3อุ้ยทำเหมือนพี่ด้วยทำเหมือนพี่ด้วย
นั่นเห็นไหมพี่ทำยังไงนี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
โอเคอ่ะ1 2 3มองคุณแม่ยิ้มยิ้มมองคุณแม่ยิ้มเอ้ย
มองกล้องด้วย ยิ้ม ยิ้ม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยถ่ายรูปให้เว้ย
เอาสิถ่ายรูปให้มาถ่ายได้อยู่
ถ่ายรูปกบ
อันนี้เนี่ยถ่ายให้นะ
ถ่ายรูปกบ
อย่าแกะออกนะลูกมันจะไม่ได้ขึ้นรถนะ
นางแบบ
เห็นไหมอะเพาะ
บรรยากาศนะคะ
เอ้า ใช่ให้แน่น่ะ
นี่คือคุณยาย <laughs> สวัสดีค่ะ
นั่น
มาจะถ่ายให้มาเร็วจะถ่ายให้ มาจะถ่ายให้เร็วๆมารวมตรงนี้ก่อนแล้วจะถ่ายให้เร็วมารวมกันตรงนี้ก่อน
ทายฮอต
เร็วๆจะถ่ายให้เร็ว
ถ่ายเห็น
มา
อยู่กับคุณยายเร็วๆอันนาไปลูก
ขานำมันจะงาม
อันนา
แล้ว
มุกดามา
เออแสงดีเนาะแถวนี้เนาะ
เร็วๆมารวมกันก่อนเร็วๆซ้ำบ่มีคนนี่มาติถ่ายรูปร่วมให้
มาลุงมา
แสงดีได้แถวนี้ ผู้ใดว่าเต็มทายแต่ในเด้อ
เออเอาเจ๊มาจะค่อยเปลี่ยนกันมา
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวอีกเด้ออีกเด้อ
อันนา
หนึ่งสอง อีกภาพอีกภาพหนึ่ง
เอาคือบ่เปลี่ยนกันหาย
เอาคือบ่เปลี่ยนกันถ่าย
ไป
สวดไปไปไป
ไป
ไปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถนะคะเพื่อนๆ
จะถ่ายเดิน
เดินไปขึ้นรถอีก จุดหนึ่ง